เซร์คิโอ อเกวโร่ หัวหอกสตาร์ดังเลือดฟ้าขาวปิดฉากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างยิ่งใหญ่หลังจากยิงปิดท้ายไปถึง2ประตูในเกมปิดซีซั่นอีกทั้งยังเป็นการทุบสถิติของเวย์น รูนี่ยอดตำนานดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย สำหรับเซร์คิโอ อเกวโร่ยอดดาวยิงชาวอาร์เจนตินของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สร้างสถิติใหม่เป็นผู้เล่นที่ทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เล่นให้กับสโมสรเดียวได้มากที่สุดด้วยสกอร์ 184 ลูกหลังจากที่เขาทำได้อีก 2 ประตูในเกมนัดส่งท้ายฤดูกาลปี 2020-2021 โดยเป็นการเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมถล่มเอฟเวอร์ตันไปถึง 5-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและสถิติดังกล่าวของดาวยิงวัย 32 ปีถือเป็นการทำลายสถิติเดิม 183 ประตูที่เวย์น รูนี่ยิงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนี่ยังเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายของอเกวโร่ในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกด้วยซึ่งทั้งนี้เอลกุนกำลังจะหมดสัญญากับแมนซิตี้ในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ใกล้จะถึงนี้และได้มีข่าวลือออกมาว่าเขาอาจจะย้ายไปค้าแข้งอยู่ที่สเปนกับบาร์เซโลนาแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังเหลือภารกิจสำคัญกับแมนซิตี้อยู่เพราะพวกเขามีคิวที่จะต้องดวลกับเชลซีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ 29 นี้โดยปัจจุบันอเกวโร่ครองตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของแมนซิตี้ด้วยสกอร์ที่ทำไปแล้วถึง 260 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 389 นัด และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ